สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ Khemjira ก็จะมาขอแบ่งปันอริยมรรคมีองค์แปดธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะใน อริยมรรคมีองค์แปดข้อที่หกก็คือความเพียรชอบหรือสัมมาวายามะนะคะ ที่ Khemjira ออกมาแบ่งปันนะคะ Khemjira ก็จะพูดทุกเทปเลยนะคะว่า สาเหตุเพราะว่าคนนะคะนำศาสนาพุทธของเราเนี่ย ไปแบ่งปันในทางที่ผิดทำให้คนงมงายทำให้คนเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดไปนะคะเชื่อไหมคะว่ามันก็คือบาปนะคะถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่การดำเนินการดำเนินชีวิตก็จะนะคะ เจออุปสรรคมากมายนะคะไม่ว่าจะร่ำรวยแค่ไหนสุดท้ายก็จะ อาจจะหมดตัวได้นั่นเองนะคะหรือถ้าตกนรกถ้าเกิดตายไปก็ตกนรกแน่นอนนะคะปกติมนุษย์เราเนี่ยแค่ผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งนะคะก็ตกนรกแล้วนะคะแต่นี่นะคะนำศาสนาพุทธไปบิดเบือน คำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คนเข้าใจผิดนะคะยิ่ง ตกนรกแบบ ไม่ได้ผุดได้เกิดเลยทีนี้วันนี้ Khemjira ก็จะมาขอแบ่งปันธรรมะที่แท้จริงนะคะ ที่ช่วยให้พระพุทธเจ้านะคะท่านบรรลุธรรม เข้าสู่อรหันต์นิพพานก็คือท่านก็ปฏิบัติตามสายกลางหรืออริยมรรคมีองค์แปดซึ่งวันนี้ Khemjira ก็จะขอแบ่งปันอริยมรรคมีองค์แปดข้อที่หกก็คือความเพียรชอบมาฟังกันดูนะคะว่าเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาป ที่ยังไม่ได้บังเกิดย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้วย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิดย่อมปลูกความพอใจ ย่อมปรารภความเพียรย่อม ย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วนี้เราเรียกว่าสัมมาวายามะเห็นไหมคะว่าความเพียรชอบหมายถึงการตั้งจิตของตัวเองประคองจิตของตัวเองนะคะอย่าง อย่างแรงกล้าเลยที่จะไม่ให้เกิด สิ่งที่มันเป็นบาปสิ่งที่ไม่ดี ที่มันยังไม่เกิดขึ้นอย่าให้มันบังเกิดขึ้นหรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ไม่ดีถ้ามันบังเกิดขึ้นในจิตใจแล้วก็ต้องประคองจิตตัวเองตั้งจิตตัวเอง นะคะระงับมันอย่าให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะนี่คือความเพียรชอบก็คือความเพียรชอบทางด้านจิตใจนั่นเองนะคะทีนี้ นอกจากจะประคองจิตไม่ให้สิ่งที่มันดีสิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ประคองมันไว้ตั้งจิตไว้ว่าไม่ให้มันบังเกิดขึ้นอีกเนี่ยค่ะ ก็ต้องประคองจิตตัวเองตั้งจิตตัวเองมีความเพียรกับจิตตัวเอง ให้สิ่งที่มันให้สิ่งดีๆที่มันยังไม่บังเกิดขึ้นให้มันบังเกิดขึ้นทดแทนนั่นเอง และก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆนะคะให้จนมันเต็มรอบจนมันเต็มที่นั่นเองนะคะว่าจนเต็มรอบเนี่ยเรียกว่าจนมันเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนไม่มี สิ่งที่ไม่ดีสามารถแทรกได้นี่คือความหมายของพระพุทธเจ้าก็คือให้คิดดีคิดดีคิดดีจนร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองมีความเพียรทางด้านจิตใจนั่นเองเพื่อนๆสังเกตตัวเองดูนะคะว่า ถ้าเกิดเราจะทำสิ่งไม่ดีเราต้องคิดก่อน ทีนี้พอเราคิดก่อนเนี่ยเราจะระงับมันยังไงให้เพื่อนๆนึกถึงตัวเองหรือถ้าเกิดเราจะคิดเราคิดจะทำสิ่งดีๆเนี่ย เราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะทำสิ่งดีๆ แล้วเราจะให้มันบังเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆเคยเป็นไหมให้สังเกตจิตใจตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ความเพียรชอบหรือสัมมาวายามะจึงเป็นความเพียรทางด้านจิตใจให้คิดสิ่งดีๆส่วนสิ่งไม่ดีก็ให้ละมันเสียนั่นเองพูดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็คือ ความเพียรชอบทางด้านจิตใจนี่แหละทำให้พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมนั่นเองวันนี้ Khemjira ก็ขอแบ่งปันประมาณนี้นะคะว่า ความเพียรชอบเนี่ยเป็นความเพียรทางด้านจิตใจเท่านั้นนะคะถ้านอกเหนือจากนี้ถ้ามีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นะคะไม่สามารถบรรลุธรรมได้การที่จะบรรลุธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจะต้องปฏิบัติตามคำสอนของพุทธของพระพุทธเจ้าเป๊ะๆไม่มีแทรกแซงไม่สามารถที่จะแทรกแซงอะไรเข้าไปได้เลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการ คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงตรงมากๆไม่ไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรอะค่ะว่าจะทำความดีน่ะไม่ต้องไปอ้อมแม่น้ำทั้งห้าเลยนะคะก็แค่บอกว่า ให้เนี่ยค่ะ ก็คือเอาอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละมาอ่านแล้วก็มาทำความเข้าใจแล้วก็สอนคนแค่นั้นเองหรือไม่ใช่สอนนะคะหมายถึงแนะนำคนเท่านั้นเองถ้าเกิดใครมีอินทรีย์แก่นะคะก็สามารถที่จะทำตามนี้ได้แต่ถ้าเกิดใครมีอินทรีย์น้อยก็ ทำความเข้าใจบ่อยๆฝึกบ่อยๆนั่นเองนะคะฝึกประคองจิตตัวเองตั้งจิตตัวเองให้มาอ่านอริยมรรคมีองค์แปดแค่นี้ก็ถือว่าคุณกำลังนะคะ ทำตัวที่จะเป็นคนดีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ อย่างอย่าง Khemjira เนี่ยพออ่านอริยมรรคมีองค์แปดความเพียรชอบเสร็จแล้วเนี่ยทุกครั้งนะคะเวลาความคิดลบมันเกิดขึ้น Khemjira ก็จะบอก นึกถึงความเพียรชอบเลยคือประคองจิตไม่ให้มันคิดลบถ้าเกิดมันคิดเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมเราเราอะไม่ทันจิตใจตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรู้ทันมันเฮ้ยไม่ให้ไม่ให้มันเกิดอีกนะนี่คือบทเรียนนะ เรากำลังฝึกที่จะเป็นคนดีเรากำลังฝึกที่จะมีความเพียรทางด้านจิตใจเรากำลังฝึกที่จะให้จิตใจตัวเองเข้มแข็งนั่นเอง พอเราฝึกตามอริยมรรคมีองค์แปดสิ่งหนึ่งที่ Khemjira ได้ก็คือความมั่นใจในตัวเองความ ความรู้สึกอิสระในตัวเองที่แบบว่าเราเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากำลังฝึกฝึกที่จะเดิน ตามหนทางที่จะปฏิบัติตามหนทางอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นหนทางในการดับทุกข์ใช่ไหมคะเรากำลังปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนั่นเองนะคะวันนี้ Khemjira ก็ขอแบ่งปันประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ